สวัสดีครับนี่คือช่องบักสันบ้านนานะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนคนใหม่นะครับผมตอนเขางัวนะครับผม ยาตัวแรกคือยาตัวนี้นะครับยาสลบนะครับผม ยาสลบตัวนี้คือฉีดไปที่ ศูนย์จุดสี่ หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับงัวนะครับผมถ้าตัวเล็กก็ใส่ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมถ้าตัวใหญ่ใหญ่มากก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่ครับยาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ยาตัวแรกนะครับอ่ะจะไปฉีดแล้วครับเอานี่ก่อนเลย ไปไปที่ตัวจะได้รู้ นี่นะครับพี่พี่จุดได้ ว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปไปห้า หนึ่งตัว
ไหน
มันจะเข่าที่เข่าซี่โครงข่างก็ได้ ข่างไหนก็ได้ หนึ่งสองสาม ประมาณ เออ มันจะมีซี่โครงข่างอยู่นะครับขีดไปตรงซี่โครงข่าง มันจะมีลูกตรงหลังเขาแล้วข่าง อ่า โอ้โอ้โอ้ นี่ครับเราฉีดฉีดตรงนี้นะครับยาตัวแรกที่ผมบอกนะครับ ฉีดไปตรงที่คางนี้นะ คางตรงนี้ได้ฉีด
อ๋อเขา
เวลาฉีด
มีซอกซอกเข้าไป
อ่า ซอกมันจะมีซอกเข้าไปตรงนี้ฉีดเข้าไปเลยฟึบมันจะมันมันจะบาง
อ่า
มันจะบางเนื้อมันจะบางตรงนี้ข้างคางซอกข้างคางซอก รอ ไม่น่าจะเกินห้านาทีครับก็จะสลบนะสามสี่ตัวนี่ อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูยาคัดขั้นตอนต่อไปเลยครับ ยายายาอันต่อไปครับคือยาตัวนี้นะครับ ยาขีดเขานะครับนี่นะครับ ยาขีดเขานะครับ
ครับซูม
ยาตัวนี้ขีดไปที่ห้าซีซีนะครับผ่านละห้าซีซีนะครับ มามาดูครับ ว่าขีดตรงไหนนะครับ เป็นยา ดันลมเข้าไปก่อน เดี๋ยวมา อ่าซีซี นี่นะครับ มันจะมีร่อง หลุมอยู่ช่วง จากเขานี่มันจะมีเขาอ่อนๆนี่ข้างบนนี่ลงมานี่มันจะมีหลุมอยู่ตรงตรงคิ้วตานี่ แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปตรงบนร่อง นี่มันจะเข้าไปนี่ มันเป็นเนื้อบางที่สุดตรงนี้ ฉีดไปสองข้างเลยนะครับข้างซ้ายข้างขวา ครับ ถ้าแทงถูกจุดมันก็จะเข้าง่ายอย่างเงี้ยจบ มาดูไอ้ตัวนี้ก็ได้ สองตัวทำให้ดูสองตัว จะให้พี่เขาทำ ไป นี่ครับจับดูร่องมันเลยมันจะมีร่องตาอยู่ อ่าจะมีร่องส่องดูเลยอ่ะกล้องส่องนำครับนี่ก็ แทงเข้าไปปั๊บ นี่ ห้าซีซีนะครับอย่าลืมนี่คือห้าซีซี จับมาเลยมันจะอยู่นี่แหละแถวนี้แหละเราจะมีร่องเดียวนี่แหละอยู่นี่ แทงเข้าไป ครับ นี่ อ่า โอเค ให้พี่ลองทำอ่ะที่นี่จะให้พี่เขาลองทำแล้วนะครับสอนสอนเขาแล้วนะ ให้เขาลองขีดดู เพราะต้อง ต้องรีบแล้วนะอ่ะจัดไป ห้าซีซีดึงออกเลย ดึงออกเอา ดึงจุกออก <coughs> เจ็บคอละ ความลงความลง <coughs> ไปดึงไปห้าซีซีแล้ว อ่า หาหลุมทีนี้ นี่นะครับ ค้ำห้าหลุมนะครับ พอค้ำห้าหลุมเสร็จก็แทงเข้าไป อ่า แทงเข้าไปเลยอ่าอ่า อีกฝั่งนึงก็ดูดมาอีกนะ นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับคือขั้นตอนการ ฉีดยาใส่รากเขานะครับผม ไม่รู้ไม่รู้เป็นยาเลยผมก็ไม่ได้แปล สองข้างนะครับผม อ่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูยาถัดไปเลยนะครับผมไป ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการ ตอนเลยนะครับที่เอาหัวแรกออกมานะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ หัวความร้อนนะครับ มาตอนเอา มาดู ตอน นี่ คำหาเขานะครับคำหาเขาที่มันโผล่ออกมานะครับนี่ แล้วก็กันเลงก่อนนะครับ มากไปก่อนให้มันตรงให้ตรงให้นี่ที่สุดให้มันอยู่ในนี่ได้ได้มากที่สุด พอมันเล็งได้เราเองก็หมุนหมุน หมุนเงียบนะครับ นี่ หัวเขามันจะออกนะสองข้างนะ พลิกพลิกข้างนึง อันนี้ต้องทำให้มันคล่องๆกันหน่อยถ้างั้นเนี่ย หัวจะจะอักเสบ นี่ครับ ให้มันรอบที่สุดนี่มันก็ติดประมาณนี้ครับขาวจั๊วเห็นไหมในกล้องเห็นนี่ ลองอีกตัวนึงให้ดูก่อน เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะฟื้นก่อนไม่ใช่แล้ว นี่คำนะครับ ตัวน้อยหาเขายากมันก็เองก็ข้ามหาดูมันจะมีเขาโผล่อยู่ มือมันสัมผัสได้อยู่เองก็เล็งก่อนครั้งแรก
ต้อง
พยายามเล็งให้มันเข่าศูนย์ตรงก่อน
อ่ากึ่งกลางที่สุด
ให้มันครอบอ่าให้มันเข่าในนี่มากที่สุด
อืม
เล็งปั๊บพอเข่าจังหวะได้แล้วเองก็ จับเลยทีนี้หมุน
หวานเลย
เอียงเอียงให้มันครบครบครบทิศมันจะมันจะขาดดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบเนื้อมันจะขาดแก๊กแก๊กแก๊กสัมผัสมือได้อยู่อ่า
มันจะรู้สึกได้เนาะ
รู้สึกได้อ่า ถ้าเนื้อมันขาดปั๊บเองงัดเลยที พอหมุนเองหมุนล้อมแล้วอ้อมแล้วเป็นวงกลมแล้ว นี่เล็งก่อน
เล็งก่อน mark ก่อน
พอเล็งเสร็จปั๊บก็จับงัด เอียง คือว่าเอียงไงนี่เอียงให้มันขาดขาดอ้อมอ้อมปั๊บเองก็งัดถึงสุดท้ายอ่า
อืม คิดเลย
อ่าโอเค อ่าตาพี่ละทีนี้ จัดตัวนู้น อ่า ให้พี่เขาจัดแล้วครับทีนี้ อ่าลองกันไป ที่ได้รู้นะครับ ต้องสอนอย่างนี้แหละถ้าสอนแบบไม่ทำเลยก็ ไม่เป็น สอนด้วยทำด้วยถึงจะเป็นกดเข้าไปเลย ระวังมือระวังมือ กดเข้าไปมัน แรงๆอ่า ขาดไหมถ้าขาดก็แงะขึ้น เออนั่นแหละทำได้งั้นแหละ คำหาก็เล็งก่อน เล็งก่อนให้มันได้ก่อน นี่ครับประมาณนี้นะครับ ได้ยัง กด หลังกดให้มันอ้อมแล้วค่อย งัดเลยไหม
อืม
เออเดี๋ยวมันจะเจ็บมาก ไป ยาต่อไปคือยาตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้คือยาตัวสุดท้ายนะครับ ฉีดไป หนึ่งจุดห้า นะครับที่ตัวงัวนะครับหมายทุกตัวต้องไหลงัวได้ทุกตัวเลย หนึ่งจุดห้า ครับ ไป ดึงไปให้ได้ หนึ่งจุดห้า ไปที่ หนึ่งจุดห้า ฉีดเข้าไปต้องไหลมันนั่นแหละ แทงเข้าไปเลย ไหลมัน
ที่เดิมใช่ไหม
อ่าฉีดแรงไว้แล้ว แทงไป นี่ครับ แทงไปที่ไหล่นะครับ หนึ่งจุดห้า ซีซีนะครับผม โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนการฉีดยาสีฟ้านะครับยาขีดแผลนะครับ ยากระปุก อ่านี่นะครับยาตัวนี้นะครับ ยาขีดไก่ขีดงัวขีดแผลงัวขีดแผลไก่แผลเกยที่ก็ใช่กันแหละครับอ่ายาตัวนี้แหละครับขีดไปที่เขานี่ ไล่ขีดที่เขานะครับ อ่ะขีดดีๆก็ได้เอาเอา นี่นะครับขีดไปที่แผลขีดไปเลยทำแผลเยอะระวังถูกตามันก็พอขีดไปอ่าโอเคท้องคาง นี่นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนมีแค่นี้ครับ ไม่มากมายนะครับผม วันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็สอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการตอนเขางัวให้ คนที่มาใหม่นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับแรงงานไทยในอิสราเอลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า โอเค